คุณโนตมีมีเรื่องที่เราจะต้องชี้แจง
ครับ
ผมว่าเกี่ยวข้องกับพวกเรา เมื่อวานมีประกาศในราชกิจจา คุณโนตทราบไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับเราเรื่องนี้แหละ เขามีการแก้ไขพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ แปด สองห้าหกหก นะครับ เอ่อ ในเรื่องของ work from home
อืม
อันนี้ออกมาแล้วนะครับ มีผลบังคับใช้วันที่สิบ วันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับ บังคับใช้แล้วนะครับ เนื้อหาสาระกฎหมายเนี่ยชัดๆก็คือว่า เอ่อ เอ่อ นายจ้างลูกจ้างอาจตกลงให้ทำงานที่จ้างเอาไว้นะครับ ในสามารถทำงานนั้นเนี่ยตกลงกันแล้วสามารถเอางานเนี่ยไปทำที่บ้านได้นะครับ โดยที่เงื่อนไขอาจจะมีเช่นเวลาระยะเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ เวลา อ่า แล้วก็วันเวลาทำงานเวลาพักเป็นยังไงกินข้าวไปทำงานไปหรือเปล่านะครับ หลักการ อ่า หลักเกณฑ์การทำงานล่วงเวลามีไหมนะครับ ขอบเขตการทำงานภาระหน้าที่เกี่ยวกับการจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ และข้อสำคัญคือมีประโยคนี้ครับ เมื่อสิ้นสุดเวลาทำงานปกติแล้ว ที่นายจ้างลูกจ้างตกลงกัน ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธในการติดต่อสื่อสารไม่ว่าทางใดกับนายจ้าง หัวหน้างานผู้ควบคุมงานก็ได้เว้นแต่จะรับความยินยอมเป็นหนังสือไว้ล่วงหน้า เป็นไง <laughs>
ก็เมื่อก่อนมันไม่ได้ครอบคลุมพี่ใหญ่ เมื่อก่อนมันรู้สึกว่ากฎหมายมันไม่ได้ครอบคลุมนะ
ใช่
แล้วก็
อืม
พอไปทำงานที่บ้านเนี่ยมันมีความไม่ชัดเจนหลาย ๆ อย่าง แล้วก็สิทธิ์หรือว่าของ เอ่อ นายจ้างลูกจ้างที่ อ่า ไม่แน่ชัดนะว่า อ่า ตกลงคุณทำงานหรือเปล่า ได้ เอ่อ ได้เป้าหรือว่าได้ประสงค์ตามที่ว่าไว้ไหมเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามัน มันไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีเขียนเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นการ ผมว่าเป็นเรื่องดีนะที่เปิด เอ่อ ช่องแล้วก็ทำให้การทำงานที่บ้านเนี่ยมันเกิด
เจน
เอ่อ เป็น official มากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะเมื่อก่อนนี้คุณทำงานที่บ้านเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ทำนะ เอาตรง
อืม
ใช่ไหม เพราะว่ากฎหมายไม่ได้รองรับเอาไว้ ทำไมต้องรองรับก็ไม่รู้นะ ก็ที่ไหนมันก็ทำได้ทั้งนั้นนะเนาะ มันก็กลายเป็นว่าต้องอะไรก็ต้องมีกฎหมายรองรับ แต่นี่มัน มันเป็นเรื่องใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกเบี่ยงเบนประเด็นอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าคือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย คุณแม่ผมคิดมานานมากแล้วนะพี่ใหญ่
ครับ
สิบกว่าปีแล้วนะ เรื่อง เรื่อง work from home อะ ตอนนั้นจำได้ว่าพูดขึ้นมาเนี่ย ทุกคนหัวเราะ แล้วก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ คนไทยทำงานที่บ้านเนี่ย ไม่มีทาง เราไม่ได้มีวินัยขนาดนั้น ใครทำงานที่บ้านรับรองเจ๊ง
ครับ
ใช่ไหม อันนี้คือคำปรามาสที่ก่อนโควิดเนี่ยมันเป็นแทบไม่ได้ฮะ แต่พอเราลองทำงานที่บ้านดู
อืม
เออ ผมว่าหลายคนติดใจรวมทั้งผมด้วยนะ มันประหยัดไปหลายอย่างนะ
ก็
ออฟฟิศก็ชอบนะ เพราะอะไร
ประหยัดแอร์
ค่าน้ำค่าไฟค่าเอ่อโสหุ้ยค่าเดินทางเนี่ยนะวันๆเนี่ยต้องเสียเวลาเดินทาง
อืม
สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยต่อวันเนี่ยนะ มันที่ได้ประสิทธิภาพได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวได้อะไรหลายๆอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่างานบางประเภทมันทำที่บ้านไม่ได้ไงพี่
ครับ
นะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเอ่อเป็นจุดที่สำคัญนะก็คือเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการที่เกี่ยวกับ
อ่าใช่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 
การศึกษาแบบ ตามอัธยาศัยใช่ไหม
อืม
เอออันเนี้ยผมเดี๋ยวมีใครรู้ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะเพราะว่ามันชักเข้าชักออกกับพี่ใหญ่ เดี๋ยวก็ให้ได้ เดี๋ยวก็ไม่ได้ เดี๋ยว อะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยผมก็ไม่มีลูกไม่มีเด็กไม่มีโรงเรียนเนี่ยนะแต่ว่าก็มีเพื่อนมีลูกเพื่อนนะที่คุณพ่อคุณแม่สอนเองมีนะครับ มีคนทำโฮมสกูลนะครับ มีเด็กนักเรียนที่ไม่ได้เรียนตามโรงเรียนที่จัดได้ตามของรัฐเนี่ยก็เห็นนะ แต่ว่า ก็เป็นปัญหานะ คือว่าผมว่า มันเหมือนกับชักเข้าชักออกอะแต่ว่าเหมือนกับเขา เดิมทีมันเป็นขึ้นกับกศนหรือเปล่า การศึกษานอกโรงเรียนใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาไปไปขึ้นกับอะไรอีกที่หนึ่งที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่เลยเนี่ยนะ เขาก็บอกว่ามันดีแต่ผมก็ยังนึกอยู่ว่า เออ ตั้งขึ้นมาใหม่อีกเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ปวดหัวว่ะ
คุณโน้ตจริงๆ Home Home School เนี่ยมันมีมาพักใหญ่ๆแล้วครับแล้วก็พรบ
ใช่
การศึกษาสองห้าสี่ห้าเนี่ย ก็ได้เปิดโอกาสให้พ่อแม่ที่มีความพร้อมนะครับแล้วก็ เอ่อเจตนาไม่อยากจะส่งลูกเข้าเรียนที่ผมเคยเล่าให้ฟังในแบไต๋ว่า ลูกเพื่อนผมคนหนึ่งตอนแรกที่คิดแบบเนี้ย ก็โดนเพื่อนๆมองด้วยความแปลกประหลาดว่าเฮ้ยจะรอดเหรอแต่ปัจจุบันลูกเขาเรียนหมอปีนี้น่าจะปีที่สี่แล้วมั้งฮะ เนี่ย
เนาะ
โดยโดยที่เขาเขาไม่ได้แต่ข้อข้อเสียคือเขาเพื่อนผมคงทราบว่าข้อเสียเนี่ยแต่เมื่อเทียบข้อดีกับข้อเสียเนี่ย ทำให้เขาตัดสินใจทำเป็นโฮมสกูล ก็ข้อเสียคืออะไรฮะก็แค่เขาไม่มีไม่มีเพื่อน แต่เขาจะไปได้เพื่อนตอนที่เขาไปเรียนหมอฮะ
อืม
แล้วเขาไปเรียนเริ่มไปเรียนรู้ทีนี้เพื่อนผมก็แก้ปัญหาโดยวิธีการที่ เขาก็จะทำ society ให้ลูกๆในช่วงระหว่างเรียนมัธยมอะฮะไปที่โรงเรียนแล้วก็ กิจกรรมไหนบางอย่างเนี่ยที่มันจะต้องใช้เป็นกิจกรรมร่วมกิจกรรมสันทนาการก็เอาลูกเข้าไปจอยด้วย ก็แก้ปัญหาไปได้ในระดับหนึ่งนะครับช่วงแรกลูกอาจจะเหงาๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน ไม่ได้หิ้วกระเป๋าไม่ได้ไปสนทนาเพื่อนคือความความเป็นสังคมแบบเพื่อนๆเนี่ยมันหายไปช่วงเด็กๆแต่พอพ่อแม่เขาเข้าใจเนี่ยเขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปชดเชยจัดสถานการณ์พาลูกไปทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี้และตัวเอง สมมติตัวเองเป็นนักปั่นจักรยานเหมือนผมเนี่ยเขาก็เอาลูกไปปั่นจักรยานด้วยนะครับแล้วก็เขาก็มีเพื่อนๆวัยเดียวกันไปปั่นจักรยานเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน
ครับ
สรุปก็คือ work from home เอ่อเอ่อโทษทีเอ่อ home school เนี่ยเอ่อ ได้ผลนะครับแต่ต้องเป็นพ่อแม่ที่พร้อมนะ นะครับพ่อแม่ที่พร้อม
เออ
พ่อแม่ที่ไม่พร้อมก็เหนื่อย
เอาเป็นว่าตอนนี้การที่จะอะไร from home เนี่ยมันมันมีกฎหมายรองรับมากขึ้นแล้วกันถูกไหมฮะ
อืม
จากเดิมนี่คือเรียกว่าอะไม่เรียนหนังสือเหรออะไรอย่างเงี้ยนะถูกป่ะทุกวันนี้ก็คงมีคนถามแบบนี้แหละอะไม่ทำงานเหรออยู่แต่บ้านเลย
ครับผม
<laughs> ใช่ป่ะ
<laughs> ตอนตอนนี้บ
เออเนี่ย มี
บริษัทหลายบริษัทคุณ
เมื่อวันก่อนผมเจอน้องคนหนึ่ง
ครับ
เขาได้รายได้จากการที่เขาเล่นเกมแทนคนอื่นนะพี่ได้เดือนสามหมื่นสี่หมื่นบาทเหมือนกันนะ
อืม โอ้
อ่าสมมติว่าผมเนี่ยเล่น อาร์ โอ วี ก็ได้บอกชื่อเกมก็ได้เนี่ยพี่ผมเล่นไม่เก่งเลยเนี่ยแล้วแรงค์ผมเนี่ยมันห่วยแตกเนี่ยผมไปคุยกับใครไม่ได้เลยก็จ้างไอ้คนเนี้ยเล่น
อืม
ใช่ไหมจ้างเล่น <laughs> ก็เก่งเลยคราวนี้ <laughs> แบบเดินมาเท่เลยแบบว่าแบบ skin ของฉันสวยงามมาเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีนะนั่งเล่นเกมอยู่บ้านก็ได้ตังค์นะพี่เดี๋ยวนี้คือเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดมากนะว่าไอ้ home home พวกนี้มันเราก็อาจจะแบบคิดว่าต้องไปนั่งที่ทำงานจะต้องมีเก้าอี้มีโต๊ะนะเออเนี่ยอย่างพี่ดำรงเนี่ยเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่ามี too many money no idea ใช่ไหม
อืม
อย่างพวกเราเนี่ย too many idea no money เนี่ยพวกเราต้อง
<laughs>
ทำไง <laughs> จริงๆทำเรื่องศึกษาก็ไม่เลวนะพี่ดำรงเนี่ย
อืม
เราเขาเรียกอะไรอ่ะพี่เขาไม่อยู่เนี่ยถ้าจะทำสายการบินผมว่าทำโรงเรียนดีกว่า <laughs>
อืม